สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะดำดิ่งสู่มหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เอ่อทรงอิทธิพลมากเรื่องหนึ่งของโลกเลย มาจากอินเดียนั่นคือมหาภารตะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แหล่งข้อมูลหลักๆ ของเราวันนี้ก็คือ หนังสือมหาภารตยุทธฉบับแปลและเรียบเรียงโดยท่านอาจารย์กรุณาและเรืองอุไรกุศลาใสนะครับ ท่านทำได้ดีมากเลยอ่านแล้วเข้าใจง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ ฉบับนี้ถือว่าช่วยได้มากจริง
วันนี้เราก็จะมาสำรวจความยิ่งใหญ่ ความสำคัญ แล้วก็ลองเจาะดูเนื้อหาบางช่วงที่น่าสนใจกัน ผ่านมุมมองจากหนังสือเล่มนี้นะครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่ามหาภารตะนี่มันพิเศษกว่าแค่วรรณกรรมนะคะ มันเหมือนเป็นเอ่อรากฐานเลย วัฒนธรรม ปรัชญา จิตวิญญาณของอินเดีย แล้วก็ส่งผลไปทั่วโลกด้วย
อือหือ
เป็นคลังความรู้ที่สะท้อนวิถีชีวิต ความเชื่อการต่อสู้ของมนุษย์แบบว่าลึกซึ้งมากๆค่ะ
ครับผม เริ่มกันที่ขนาดก่อนเลย แค่ฟังชื่อก็รู้สึกอลังการแล้ว ข้อมูลบอกว่ามีเป็นแสนโสโลกเลยเหรอครับ แบ่งเป็น สิบแปด บรรพะหรือ สิบแปด ภาคใหญ่
ใช่ค่ะ แสนกว่าโสตโลกภาษาสันสกฤตเลย มันใหญ่มากจริง
ๆ ใหญ่ขนาดไหนพอจะเทียบกับอะไรให้เห็นภาพได้ไหมครับ
ๆ ถ้าเทียบกับมหากาพย์เบนดังของกรีกอย่างอิเลียดกับโอดิซีสองเรื่องรวมกันนะคะ
ครับ
มหาภารตะเรื่องเดียวยาวกว่าประมาณ แปด เท่าเลยค่ะ
โห แปด เท่า
ค่ะ แต่ความยิ่งใหญ่มันก็ไม่ได้อยู่แค่ที่ความยาวอย่างเดียวนะคะ ความยาวขนาดนี้มันสะท้อนว่าเขาพยายามจะรวบรวมแบบว่า ทุกอย่างเกี่ยวกับอารยธรรมอินเดียไว้ในที่เดียว
เหมือนอย่างภาพปกหนังสือเล่มนี้เลยใช่ไหมครับ ที่เป็นฉากสำคัญพระกฤษณะกำลังคุยกับอารชุนในสนามรบกุรุเขเศต
ใช่ค่ะ ฉากนั้นคือภควัทคีตา เป็นส่วนเล็กๆ
ครับ
แต่สำคัญมากๆของมหากาพย์เลย
ครับ
แสดงแก่นเรื่องที่ว่าด้วยสงคราม การต่อสู้ทางความคิด เรื่องธรรมะ แต่ถ้ามองภาพรวมนะคะ มหาภารตะเป็นเหมือนสารานุกรมอารยธรรมอินเดียเลย มีคำกล่าวที่ดังมากว่า
ว่ายังไงครับ
สิ่งใดมีในเรื่องนี้ สิ่งนั้นอาจมีในที่อื่น แต่สิ่งใดไม่มีในเรื่องนี้ สิ่งนั้นไม่มีในโลก
โอ้โห ครอบคลุมขนาดนั้นเลย
ค่ะ คือมันมีทั้งประวัติศาสตร์ ปรัชญา การปกครอง สังคม วัฒนธรรม ไปจนถึงเรื่องชีวิตประจำวันเลยค่ะ
สุดยอดครับ
เพราะฉะนั้นเขาถึงมองว่าเป็นมรดกของมนุษยชาติ ไม่ใช่แค่ของอินเดีย เป็นแหล่งพลังทางจิตวิญญาณที่ไม่หมดสิ้นจริงๆ
ครับ
ตามตำนานเขาว่า มหาฤาษีวิยาสเป็นคนแต่งนะคะ แต่ก็เชื่อกันว่ามีการเรียบเรียงเพิ่มเติมเนื้อหามาเรื่อยๆ หลายยุคหลายสมัย จากชื่อเดิมคือชัยที่แปลว่าชัยชนะ
อ๋อ ชัยชนะ
ค่ะ แล้วก็พัฒนามาเป็นภารตะ แล้วก็ขยายจนเป็นมหาภารตะแบบทุกวันนี้
แล้วแก่นเรื่องหลักๆ ที่ดำเนินไปท่ามกลางความยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้ มันคือเรื่องอะไรครับ
แก่นหลักจริงๆ ก็คือความขัดแย้ง การแย่งชิงราชสมบัติกรุงฮัสตินาปุระค่ะ ที่ทุ่งกุรุเกษตร
ครับ
ระหว่างพี่น้องสองตระกูลคือ ตระกูลเการพนำโดยทุริโยโธนกับตระกูลปานทบที่มีพี่น้องห้าคนนำโดยยุทธิสถิระ
เการพกับปานท็อป
ใช่ค่ะ ทั้งสองฝ่ายนี้จริง ๆ เป็นญาติกัน สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษคนเดียวกัน แต่สุดท้ายก็ต้องมารบกันเอง แบบดุเดือดมาก
ฟังดูเป็นโศกนาฏกรรมของตระกูลเลยนะครับเนี่ย งั้นเราลองมาเจาะจุดเริ่มต้นกันดีกว่า จากบรรพแรก อาทิบันพที่หนังสือเล่มนี้เล่าไว้ เรื่องราวมันปูมายังไงครับ
ได้เลยค่ะ
ตามที่อ่านมา เริ่มจากท้าวสารตนุกกษัตริย์กรุงหัสตินาบุระ ไปเจอรักกับพระนางคงคา แล้วก็มีโอรสคือเทวพรตที่เก่งมากๆเลย
ใช่ค่ะ เทวพรตนี่แหละค่ะ ที่ต่อมาคือภีษมะ คนสำคัญของเรื่อง
อ๋อครับ
แล้วจุดเปลี่ยนแรกที่ส่งผลยาวนานมากๆ ก็คือภีษมะปฏิญญาคำสาบานอันยิ่งใหญ่ของท่านนี่แหละค่ะ
คำปฏิญญาณนั้นเกี่ยวกับอะไรครับ และทำไมถึงสำคัญขนาดนั้น
คือหลังจากพระนางคงคาจากไปแล้ว ท้าวสารตนุก็ไปเจอรักครั้งใหม่กับ นางสัตยวดี เป็นธิดาหัวหน้าชาวประมง
ครับผม
แต่พ่อของนางสัตยวดีมีเงื่อนไขว่า ถ้าจะแต่งงานกันเนี่ย โอรสที่จะเกิดจากนางสัตยวดีเท่านั้นนะ ที่จะต้องได้ครองบัลลังก์ต่อ
อ้าว แล้วเทวพรตล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะท้าวสารตนุก็ลำบากใจ เพราะเทวพรตเป็นรัชทายาทที่เก่งและเหมาะสมอยู่แล้ว พอเทวพรตทราบเรื่องนี้เข้า ท่านก็เลยตัดสินใจครั้งใหญ่เลยเพื่อพ่อ
ตัดสินใจยังไงครับ
ท่านสละสิทธิ์ในราชบัลลังก์เลยค่ะ แล้วก็ปฏิญาณตนเพิ่มด้วยว่าจะครองพรหมจรรย์ คือไม่แต่งงานไม่มีทายาทตลอดชีวิต เพื่อตัดปัญหาแย่งชิงบัลลังก์กันในอนาคตไปเลย
โหยเสียสละสุดๆเลยนะครับ แต่ก็น่าคิดว่าการยึดมั่นคำปฏิญาณขนาดนี้ มันส่งผลต่อราชวงศ์ในระยะยาวยังไงบ้าง
ส่งผลมากเลยค่ะ การกระทำนี้ถือเป็นธรรมะนะคะ ในแง่ความกตัญญูเสียสละเพื่อส่วนรวมทำให้ท่านได้รับพรพิเศษ คือเลือกเวลาตายได้เอง แล้วก็ได้ชื่อใหม่ว่าภีษมะ ที่แปลว่าผู้กระทำสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว
อือฮึ
แต่การเสียสละนี้ล่ะค่ะ ที่สร้างช่องว่างในการสืบทอดอำนาจ เป็นปัญหาตามมาทีหลัง มันแสดงให้เห็นความซับซ้อนของธรรมะเหมือนกันนะคะ ว่าการทำสิ่งที่ดูเหมือนถูกต้องตอนนั้น อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
แล้วปัญหานั้นมันเกิดขึ้นตอนไหนครับ หลังจากภีษมะสละสิทธิ์ไปแล้ว
ก็หลังจากท้าวสารตนูได้แต่งงานกับนางสัตยวดี มีโอรสสององค์ คือจิตรางคทะกับวิจิตรวีระยะ ทั้งสองก็ได้ครองราชย์ต่อตามลำดับค่ะ แต่โชคไม่ดีเลย สิ้นพระชนม์ไปทั้งคู่โดยที่ยังไม่มีทายาท
อ้าว
ทำให้ราชวงศ์กุรุเสี่ยงจะสิ้นสุดอีกครั้งค่ะ
วิกฤตอีกแล้ว คราวนี้จะหาทางออกยังไงล่ะครับ ในเมื่อภีษมะก็ปฏิญาณไปแล้วว่าจะไม่มีทายาท
ทางออกในยุคนั้นก็คือธรรมเนียมโบราณที่เรียกว่านิโยคค่ะ
นิโยค
ใช่ค่ะ พระนางสัตยวดีขอให้ภีสมะทำพิธีนี้กับมเหสีม่ายของวิจิตรวีระยะ แต่ภีสมะท่านยึดมั่นคำปฏิญญามาก ก็เลยปฏิเสธไป
ครับ
พระนางก็เลยต้องไปตามมหาฤาษีวยาส ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นลูกอีกคนของพระนางเองที่เกิดกับฤาษีตนอื่น ก่อนจะแต่งงานกับท้าวสันตนุ ให้มาทำพิธีนี้แทนค่ะ
พิธีนิโยคคือให้หญิงม่ายมีลูกกับชายอื่นเพื่อสืบสกุลอย่างนั้นเหรอครับ แล้วผลเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ทำเพื่อรักษาธรรมะในการดำรงวงตระกูลฤาษีวยาสก็มาทำพิธีกับมเหสีสององค์ของวิจิตรวีระยะ คือนางอัมพิกากับนางอัมพลิกา
ครับ
แต่ด้วยความที่ฤาษีวิยาสท่านมีลักษณะน่าเกรงขาม ตอนทำพิธีนางอัมพิกากลัวจนหลับตาปี่เลย ลูกที่เกิดมาคือท้าวตริตรยาตก็เลยตาบอดแต่กำเนิด
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ส่วนนางอัมพาลิกาก็ตกใจจนหน้าซีดเผือด ลูกที่เกิดมาคือท้าวปานทุก็เลยมีผิวซีดเผือกค่ะ พระนางสัตยวดีอยากได้หลานที่สมบูรณ์ ก็เลยขอให้ทำพิธีอีกครั้งกับนางอัมพิกา
ครับ
แต่นางกลัวก็เลยส่งสาวใช้ไปแทน ผลคือได้ลูกชายชื่อวิทูล ซึ่งแม้จะไม่ได้เกิดจากราชินีโดยตรง แต่ฉลาดมาก แล้วก็ยึดมั่นในธรรมะสุดๆ
เข้าใจแล้วครับ
การเกิดของโอรสทั้งสามโดยเฉพาะท้าวทริตราชกับท้าวปันทุนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของสองสายตระกูลที่จะเป็นคู่ขัดแย้งหลักของเรื่องต่อไป
เพราะท้าวธริตราชตาบอด น้องชายคือท้าวปานทุก็เลยได้ครองราชย์แต่สุดท้ายทั้งสองสายก็มีลูกมีหลาน กลายเป็นฝ่ายเการพับกับฝ่ายปานทัพสินะครับ
ถูกต้องค่ะ ท้าวทริตราชมีลูกตั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด คนกับพระนางคันธารี เรียกรวมๆว่าฝ่ายเการพับ มีทุรโยธนเป็นพี่คนโตแล้วก็เป็นตัวหลักเลย
ร้อยเอ็ดคน
ใช่ค่ะ เยอะมาก ส่วนท้าวปันทุมีโอรสห้าองค์ กับมเหสีสององค์ คือพระนางกุนตีกับพระนางมาทรี เรียกว่าฝ่ายปานทัพ ก็มียุธิษฐิละ ภีมะ อรชุน เกิดจากพระนางกุนตี แล้วก็นกุลกับสหเทพเกิดจากพระนางมาทรี
ห้าคน ฝ่ายปานทัพ
ค่ะที่น่าสนใจคือลูกทั้งห้าของปานทบนี่เกิดจากการเชิญเทพเจ้ามาประทานพรนะคะ ไม่ได้เกิดจากท้าวปานทุโดยตรง เพราะท่านติดคำสาปอยู่
อ๋อ มีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะครับเนี่ย ลูกพี่ลูกน้องจำนวนมากขนาดนี้ โตมาด้วยกัน เรียนวิชากับอาจารย์คนเดียวกันอีก คืออาจารย์โทรณะกับอาจารย์กริปะ
ใช่ค่ะ เรียนด้วยกัน
ความขัดแย้งการแข่งขันมันคงเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ มีการชิงดีชิงเด่นกันตลอด โดยเฉพาะระหว่างทุรโยธนกับเอ่อพีมะ แล้วก็อรชุน
ครับ
ความสามารถของอรชุนเนี่ยจะโดดเด่นมาก มีตอนหนึ่งที่อาจารย์โทรนะทดสอบศิษย์ให้ยิงเป้านกไม้บนยอดไม้
อือหือ
คนอื่นก็จะตอบว่าเห็นต้นไม้ เห็นกิ่งไม้ เห็นท้องฟ้า แต่พอถามอรชุนเขาตอบว่าเห็นแค่หัวนกเท่านั้น
โห สมาธิดีเยี่ยม
ใช่ค่ะ แสดงถึงสมาธิที่แน่วแน่ความมุ่งมั่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของยอดนักรบเลย
แต่อรชุนก็ไม่ได้เก่งอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ เพราะมีคู่แข่งคนสำคัญโผล่มาในงานประลองยุทธรังคภูมิ
ใช่เลยค่ะ เหตุการณ์นั้นสำคัญมาก หลังจากอรชุนโชว์ฝีมือจนทุกคนทึ่ง ก็มีชายหนุ่มรูปงาม แต่ดูมีลับลมคมใน ชื่อกันนะ ปรากฏตัวขึ้น
กันนะ
ค่ะ เขาท้าประลองฝีมือกับอรชุนเลย แล้วก็แสดงความสามารถได้ทัดเทียมกันเป๊ะ จนทุกคนตะลึง
เอ้า แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าตอนนั้นกันนะถูกมองเป็นแค่ลูกสารถีไงคะไม่ใช่เจ้าชาย ก็เลยถูกมองว่าไม่คู่ควรจะมาประลองกับอรชุน
อ๋อ เรื่องชนชั้น
ใช่ค่ะ แต่ทุรโยธนเห็นช่องทางเลย
ยังไงครับ
เห็นว่ากันนะเก่งขนาดนี้น่าจะเอามาเป็นพวกได้ เอาไว้สู้กับอรชุนกับพวกปาณฑพ ก็เลยประกาศตรงนั้นเลย แต่งตั้งกันนะให้เป็นกษัตริย์ครองเมืองอังคะทันที
โอ้โห ใจป้ำมาก
ค่ะ เพื่อให้กันนะมีสถานะพอที่จะประลองได้ การกระทำของทุรโยธนนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขามองการไกลนะ เริ่มสร้างพวกตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ครับ
ส่วนชาติกำเนิดจริง ๆ ของกันนะเนี่ยเป็นความลับสำคัญมากที่จะส่งผลกับเรื่องมากๆในภายหลัง การปรากฏตัวของกันนะยิ่งทำให้รอยร้าวระหว่างสองตระกูลมันชัดขึ้น ลึกขึ้นไปอีก
ความขัดแย้งดูจะค่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลย
ถึงขั้นพยายามฆ่าล้างตระกูลเลยค่ะ ฝ่ายเการพวางแผนสร้างโรงรัก
รงรัก
ค่ะ คือตำหนักที่ทำจากครั่ง จากเชื้อไฟ แล้วก็ล่อให้พวกปานดวะห้าคนกับพระนางกุนตีไปพัก แล้วก็วางเพลิงเผาทั้งหมดเลย
โหดร้ายมาก
ใช่ค่ะ แต่โชคดีที่วิทูลท่านรู้แผนการนี้ก่อน ก็เลยส่งข่าวเตือน แล้วก็ช่วยเตรียมอุโมงค์หนีไว้ให้ พวกปานทวะกับพระนางกุนตีก็เลยรอดมาได้ แต่ก็ต้องหนีเข้าป่าไปซ่อนตัว
ครับ
นี่ถือเป็นจุดแตกหักสำคัญเลยนะคะ ที่ความขัดแย้งมันเปลี่ยนจากการแข่งกันเฉยๆ ไปเป็นการพยายามกำจัดอีกฝ่ายให้สิ้นซาก
การใช้ชีวิตในป่าช่วงนี้ก็คงลำบากน่าดู แต่ก็ยังมีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วงอยู่ในป่าพวกปันทวะก็ยังเจอเรื่องผจญภัยต่างๆนะคะ อย่างภีมะที่แรงเยอะๆ ก็ได้ไปปราบอสูร อย่างหิทิมพะพกกาสูรช่วยชาวบ้านไป
อือฮึ
แต่เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ก็คือการเดินทางไปร่วมพิธีสยุมพร หรือพิธีเลือกคู่ของนางทราปตีเจ้าหญิงแคว้นปัญจละค่ะ
สยุมพรนางทราปตี
ค่ะ ในพิธีเนี่ยมีการทดสอบฝีมือที่ยากมาก คือต้องยกคันธนูโบราณอันใหญ่ยักษ์ แล้วยิงลูกศรให้ทะลุจากที่หมุนหมุนอยู่ ไปโดนตาปลาข้างบนนู่น
ฟังดูยากมาก
ยากจริงๆค่ะ ไม่มีกษัตริย์องค์ไหนทำได้เลย แม้แต่กันนะที่ว่าเก่งๆก็ทำได้แค่เกือบสำเร็จ จนกระทั่งอรชุน ซึ่งตอนนั้นปลอมตัวเป็นพราหมณ์อยู่นะคะ อาสาขึ้นไปลอง
แล้วสำเร็จไหมครับ
สำเร็จค่ะทำได้อย่างน่าอัศจรรย์ ก็เลยชนะใจนาง ได้นางเทรปตีเป็นชายาไป
ยอดเยี่ยมเลย แต่มีประเด็นที่น่าสนใจมาก คือทำไมนางเทรปตีถึงกลายเป็นชายาร่วมของพี่น้องปานทบทั้ง ห้า คนเลยล่ะครับ อันนี้มีที่มาที่ไปยังไง
อ๋อ เรื่องนี้ซับซ้อนนิดนึงค่ะ แล้วก็สะท้อนเรื่องธรรมะ เรื่องการปฏิบัติตามคำพูดผู้ใหญ่อย่างเคร่งครัดมากๆ
ครับ
คือพออรชุนพานางเทรปตีกลับมาที่พัก ก็ตะโกนบอกพระนางกุนตีแม่ของพวกเขานะคะ ที่อยู่ข้างในว่า แม่ วันนี้ข้าได้ของวิเศษมา
ครับ
พระนางกุนตีตอนนั้นกำลังยุ่งยุ่งๆอยู่ ไม่ได้หันมามอง ก็เลยตอบกลับไปตามความเคยชินว่า เออ ได้อะไรมา ก็แบ่งๆกันให้เท่า ๆกันในหมู่พี่น้องนะลูก
อ้าว
ใช่ค่ะคำพูดของแม่ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากในสมัยนั้น พอพูดไปแล้วคืนคำไม่ได้ แม้แต่พระนางกุนตีเองพอรู้ทีหลังว่าของวิเศษที่ว่าคือผู้หญิง ก็ตกใจแต่ก็ต้องทำตามคำพูดนั้น
โอ้โห
ค่ะ ประกอบกับมีเหตุผลเรื่องธรรมะคำทำนายอะไรบางอย่างด้วยทำให้นางเทราปตีต้องอภิเษกกับพี่น้องปานทวับทั้งห้าคนเลย กลายเป็นชายาร่วมกัน
เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจบริบทวัฒนธรรมสมัยนั้นจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สถานการณ์พิเศษนี้มันก็ยิ่งผูกชะตาของทั้งห้าพี่น้องกับนางเทราปตีไว้ด้วยกันแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก
หลังจากเหตุการณ์นี้พวกปานทวับได้กลับวังไหมครับ หรือยังไงต่อ
การได้นางเทราปตีมาเป็นสะใภ้ก็ทำให้สถานะของปานทวะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะคะ ท้าวทริตราชก็เลยจำเป็นต้องแบ่งดินแดนให้ปกครอง เป็นแคว้นขานวาปรัส ซึ่งตอนแรกเป็นป่ารก แห้งแล้งมาก
ครับ
แต่ด้วยความช่วยเหลือจากพระกฤษณะ แล้วก็สถาปนิกเทวดาชื่อมายาซูน พวกเขาก็พลิกฟื้นดินแดนนี้ จนกลายเป็นเมืองที่รุ่งเรืองสวยงามมาก ชื่ออินทรประสาทค่ะ
อินทรประหลัดจุดเด่นของเมืองนี้ที่คนพูดถึงกันมากคือ สภามายาใช่ไหมครับ มันพิเศษยังไงเหรอครับ
ใช่ค่ะ สภามายาหรือท้องพระโรงนี่แหละค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งมาก สร้างโดยมายาศูนย์ มีความสามารถในการสร้างภาพลวงตา
ภาพลวงตา
ค่ะ แบบว่าพื้นเรียบๆอาจจะดูเหมือนเป็นสระน้ำสระน้ำใสๆอาจจะดูเหมือนเป็นพื้นหิน ผนังทึบๆอาจจะดูเหมือนเปิดโล่ง อะไรแบบนั้นเลยค่ะ
โอ้โห ล้ำสมัยมาก
สร้างความตื่นตาตื่นใจแล้วก็ความสับสนให้คนที่ไม่คุ้นเคยได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
แล้วความอลังการของอินทรประหลัดนี้เองที่กลายเป็นชนวนปัญหาใหญ่อีกครั้ง
ถูกต้องเลยค่ะ เมื่อท้าวยุธิษฐระจัดพิธีราชสูยะ เพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ ฝ่ายเการพนำโดยทุรโยธนก็มาร่วมงานด้วย
ครับ
พอทุรโยธนได้เห็นความมั่งคั่งความวิจิตรพิสดารของสภามายา เขาก็เกิดความอิจฉาริษยาอย่างรุนแรงเลยค่ะ
อืม
ยิ่งไปกว่านั้น ตัวเขาเองก็สับสนกับภาพลวงตา เดินตกสระน้ำที่คิดว่าเป็นพื้นเรียบ จนถูกนางทรปตีกับคนอื่นๆ หัวเราะเยาะเข้าให้อีก
โอ้โห ทั้งอิจฉาทั้งอายเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ ความอับอาย ความริษยาเนี่ยมันกัดกินใจทุรโยธมาก
ความรู้สึกส่วนตัวของคนคนเดียวกำลังจะนำไปสู่เรื่องใหญ่โต
ใช่แล้วค่ะ ความอิจฉา ความรู้สึกด้อยกว่าของทุรโยธน์ที่มันสะสมมาเรื่อยๆ เนี่ย มาถึงจุดเดือดตรงนี้เอง
ครับ
มันกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาร่วมมือกับสกุนิ ลุงเจ้าเล่ห์ของเขา วางแผนชั่วร้ายเพื่อทำลายพวกปันทัพ นั่นก็คือการท้าทายท้าวยุธิฐิระให้มาเล่นสกาพนันค่ะ
สกาพนัน การพนัน
ใช่ค่ะ เป็นเกมที่ยุธิฐิระแพ้ทางมากๆ แล้วตามธรรมเนียมกษัตริย์สมัยนั้น ปฏิเสธคำท้าไม่ได้ด้วย
แย่เลยสิครับ
ค่ะ เหตุการณ์นี้แม้จะไปอยู่ในบรรพะต่อไปคือสภาบรรพะ แต่รากของมันเกิดจากความอิจฉาในใจทุรโยธน์ที่เห็นความรุ่งเรืองของปันทัพในอาทิบรรพะเนี่ยแหละค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะนำไปสู่การสูญเสียทุกอย่างของฝ่ายปันทัพ แล้วก็ปูทางไปสู่สงครามใหญ่ในที่สุด
โหการทำความเข้าใจลำดับเหตุการณ์ ความสัมพันธ์ตัวละครแรงจูงใจที่ซับซ้อนขนาดนี้ นี่ท้าทายมากเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เห็นคุณค่าของฉบับแปลและเรียบเรียงอย่างมหาภารตยุทธเล่มนี้ที่เราใช้เป็นข้อมูลกัน อยากให้ช่วยขยายความถึงความสำคัญของฉบับนี้อีกหน่อยครับ
ค่ะ ฉบับของท่านกรุณาและเรืองอุไรกุศลาใสนี่มีคุณค่ามากจริง ๆ ค่ะ ท่านได้กลั่นกรองมหากาพย์ที่ทั้งยาว ทั้งซับซ้อนเต็มไปด้วยปรัชญาลึกๆ ให้คนอ่านชาวไทยสามารถติดตามเรื่องราวได้ เข้าใจตัวละครแล้วก็ซึมซับสาระสำคัญได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับ
โดยที่ยังคงรักษาแบบว่าอรรถรสแล้วก็จิตวิญญาณของต้นฉบับไว้ได้ดีมาก ท่านใช้ภาษาที่สละสลวยนะคะ เข้าใจง่าย มีการอธิบายบริบทวัฒนธรรมที่จำเป็น เหมือนเป็นสะพานเชื่อมให้เราเข้าถึงโลกทัศน์ภูมิปัญญาอินเดียโบราณได้ง่ายขึ้น
อืมทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ ดังที่นักปราชญ์อินเดียซีราชาโคปลาจารีเคยกล่าวไว้นะคะว่า เราไม่อาจเข้าใจวิถีชีวิตของชาวอินเดียได้ เว้นแต่จะได้อ่านรามายณะและมหาภารตะ
ครับ
ฉบับแปลที่ดีแบบนี้ก็เลยไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจอินเดีย แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจแง่มุมต่างๆ ของความเป็นมนุษย์ ซึ่งมันเป็นเรื่องสากลนะคะ แล้วก็ทำให้เราตระหนักว่ามหาภารตะนี่เป็นมรดกทางปัญญาของโลกจริงๆ
ครับผม
มันทำให้เราเห็นว่าปัญหาเรื่องอำนาจ ความขัดแย้ง ความรัก ความแค้น การหาความถูกต้อง มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทุกยุคทุกสมัยจริง ๆ
ฟังดูแล้วมหาภารตะเป็นมากกว่าเรื่องเล่าสงครามจริง ๆ ครับ มันคือจักรวาลที่จำลองชีวิต ความคิด การต่อสู้ดิ้นรนของมนุษย์ไว้แบบเข้มข้นมาก ที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นแค่ส่วนเล็ก ๆ เองนะครับ จากช่วงต้น ๆ คืออาทิปารวะ กับเหตุการณ์ที่นำไปสู่สภาภารวะ ตามที่หนังสือเล่มนี้เล่าไว้
ใช่ค่ะ ยังมีเรื่องราว ตัวละคร ปมขัดแย้ง ปรัชญาที่ลึกซึ้งกว่านี้อีกเยอะมากๆเลยค่ะ
ครับผม
แล้วแก่นกลางที่มหากาพย์เรื่องนี้กระตุ้นให้เราคิดอยู่เสมอก็คือเรื่องธรรมะค่ะ ความถูกต้อง ความชอบธรรม หน้าที่ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ขาวดำชัดเจนค่ะ
อืม
ตัวละครแต่ละตัวต้องเจอสถานการณ์ที่ซับซ้อน ต้องตัดสินใจบนทางเลือกที่ยากลำบาก ซึ่งผลของการตัดสินใจนั้นก็นำไปสู่เรื่องราวต่างๆ ที่ตามมา
ครับ
อยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่น่าสนใจนะคะ มีคำกล่าวเกี่ยวกับมหาภารตะว่า ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่ชัยชนะในสนามรบ แต่คือการเอาชนะกิเลสหรือธรรมชาติฝ่ายต่ำในใจตัวเอง
การชนะใจตนเอง
ใช่ค่ะ ลองมองย้อนกลับไปที่เรื่องที่เราคุยกันวันนี้ ทั้งการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของภีษมะ ที่ดูเหมือนทำดีแต่ก็สร้างปัญหาทีหลัง สมาธิแน่วแน่ของราชุนที่ทำให้เขาเก่งกาจหรือความอิจฉาริษยาที่มันเผาใจทุรโยธน จนนำไปสู่แผนร้าย
ครับ
เรื่องราวเหล่านี้มันสะท้อนสงครามในใจของตัวละครได้ยังไงบ้าง ท่ามกลางการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามภายนอกที่กำลังจะเกิดขึ้น มันอาจทำให้เรากลับมาคิดนะคะว่า สงครามที่แท้จริงที่เราต้องเจอในชีวิต อาจจะเป็นการต่อสู้ภายในใจเราเองนี่แหละค่ะ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากครับ ให้กลับไปขบคิดกันต่อได้เลย